โอเคครับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ก็วันนี้ก็จะมาบอกข่าวร้าย ข่าวร้ายมีทุกสัปดาห์เลยมั้ง ฮอนก็ไม่ได้เล่น เอส เอฟ ก็ไม่ได้เล่น อ่า สาเหตุก็คือผมโดนสแปมนั่นเองนะครับ ไม่ต้องถามอะไรมาก โอเค อ่า ถ้าผมหาตัวตัดต่อของ อืม ในคอมได้ เดี๋ยวผมจะเล่น พี บี ให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าผมกะว่าเกมในมือถือพวกเช่นพวก ฮอน เอ่อ เอส เอฟ ผมกะว่าจะไม่เล่นแล้ว แล้วก็ Headshot ด้วย ก็เลยกะไปเล่นเกม พี บี แต่ถ้าผมเล่นเกม พี บี แล้วก็ผมต้องเล่นรหัสใหม่นะ เพราะว่ารหัสเก่าก็สองเพชร อือฮึ โดนเกรียนไป โอเค อันดับแรกเราต้องตัดไม้ก่อน ทำแพไหม แบบว่าบ้านน้ำ อืม แบบเนี้ยแป๊บนึงนะ เอ้ยวางผิดจะด้วย วางไว้ดีก่อน โอเค ถ้างั้นผมทำบ้านในน้ำเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ได้เล่น Minecraft มานานแล้ว ถ้าผมลืม เอ่อ ปุ่มอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค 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 อุ๊ แหม หน้าจอลื่น แล้วเราก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวให้ตรงนี้เป็นประตูบ้าน โอเค เราต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ โอเค ประมาณเท่านี้พอละมั้ง โอเค เลยบอกวะ เลย เออหมดตูด เออวางผิด โอเค นี่คือปัญหาใหญ่ เร็ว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  อืม ฟองอากาศ ยายายา ขอบคุณครับ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว อ๋อ รู้สึกว่าไม้จะไม่พอหรอมั้ง ไม่มั้งนั่นล่ะ ใช่เลย โอ้ย ทำไมชอบวางผิดตลอด ขอบคุณครับ อื้อหือ เหลือเป็นแหล่งน้ำ ลืมที่ขุดด้วย ลืมทำที่ เออ ขวาน ขวาน เออ อืม ไม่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  สาม ไม้สามท่อนน่าจะทำได้แล้วนะ สองก็ได้แล้วนี่หว่า ไม้โอ๊ก เคลียร์พื้นที่ เอ้ย แกะ เอ้ย หน้าจอ เจ้าแกะน้อย อย่าวิ่ง โอเค thank you โอ้ย ไปกดชิป ทำไม เอ๊ะ ชิป มันใช้สำหรับในคอม เออ เราก็เล่น Minecraft ในคอมด้วยดีกว่า เจ้าแกะบ้า เฮ้ย ทำไมชอบกดชิปวะ โอเค แถวนี้มีแกะเยอะนะ เปล่าประชด แกะขอบคุณพระเจ้า ตามล่าหาแกะก่อนดีกว่า โอเค มีแกะอยู่ตรงนู้น แกะอยู่ไหนวะ เย้ ฝูงหมาป่า เฮ้ย ไม่ไปดีกว่าวะ ตอนแรกจะไปเอา เอ่อ ไผ่ แต่คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่าครับ ขวานนี้แรงกว่าดาบซะอีกนะ อืม หาได้แล้วแกะสองตัว ยังไม่เจอเลย ต้องเราไปข้างนี้ จำได้เลย จำได้เลย โอ้ยไม่เจออะ เดี๋ยวรอมาสปอนดีกว่า ไม่ไหวละ แป๊บนึง ทางเดียวที่ผมจะรอดได้ นี่แหละ ดีสุด <coughs> I'm sorry เปิดด้วยเกมโหมด โอเค เราจะ เอ่อ อือหือ พี่เขียว อือหือ ตัดไปตอนที่ตอนเช้าเลยกันแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้ว เราจะขุดลงไปเลยก็แล้วกัน โอเค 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 ช้า โอเค ไม่มี เฮ้ย เออ เมื่อตอนที่ขึ้นไปข้างบน สังเกตได้ว่า เออ ยังไงอะ ผมรอให้มันเช้าอะ แล้ว เออ ไม่รู้ดิ ผมอธิบายไม่ถูกอะ อือฮึ แต่ที่รู้ creeper อือฮึ ซอมบี้ แม่น้ำ นู่นนู่น ตรงนู้น จุดเดะ โอเค จุบ จุบ โอเค โอเค ที่เหลือผมก็ต้อง ไม้หนึ่งมีสี่ใช่ปะ ผมตัดไปหนึ่งโอ้ยผมตัดไปสองต้น ตัดไปหมดแม่งเลย อย่ามานะ โอเค โอเค เราไปแค่ขวานก็พอ ผมปิดเอ่อเอนดี้ได้ไหม อะไรนะ ไอที่เกี่ยวกับเอ่อ ไอที่ว่าให้ซอมบี้มา เออ เปิดพวก monster ผมขอปิดนะ มันรู้สึกว่ามันยังไงอะ เอ้ย นี่มันไอ้นี่ นี่ มันรู้สึกเหมือน รำคาญพวก monster มา เนี่ย สมมติว่าเราตัดไม้อยู่ใช่ไหม แล้ว monster มาปุ๊บ ตูม creeper แน่นอน ไม้ก็เป็นสีเขียว creeper แน่นอนครับผม ที่จะมีเสียงที่จะระเบิดเราได้ ชุดกงชุดเกราะเราก็ไม่มี เอ้ยเจ๊ อย่านะ เจเดะเจเดะโอเค โอ้ย ทำไมชอบกด อืม ย่อวะ โอเค กระโดดไปเรื่อยๆ กระโดดไปเรื่อยๆ ตอก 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 อะจุบ อะจุบ เอะ อะจุบ กระโดดสิวะ อ้ายชอบติดอยู่เรื่อยเลยเว้ย โอ้โห ขึ้นไป ต้องหาแกะให้ได้ตัวหนึ่งอะ โอ้โห ไก่ คิดว่าแกะ กระต่าย หมา ถ้าจะมาครบขนาดนี้ เออจะจะ หมา อีไปแถวนี้มันมีแต่สัตว์สีขาวๆอะ ผมว่าคลิปผมต้องลงทุกวันแล้วล่ะ หรือไม่ก็ไม่ทุกวัน เพราะว่า เอ่อ ผมก็ต้องไปทำงานด้วยไง ถูกปะ เพราะว่าปิดเทอมแล้ว เตรียมตัวเข้ามหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ เตรียมสอบเลือกห้อง เออ แกะเอ้ย แกะ นี่ไม่คิดจะมีให้ผมเลยใช่ไหมแกะ ขอบคุณมาก กูมาหาแกะนะเว้ย อืม โคตรจะใจดำ ไหมครับ ไหมครับ ผมขอแกะได้ไหม เอ้ย คลิปนี้ขอตั้งว่า แกะดำ ไม่เอาดีกว่าวะ แม่งชื่อ แกะดำ เฮ้ย เอาชูก้าเคนแถวนี้ก็ได้นี่หว่า ทำไมมันแหลกผิดปกติวะ โอ้โห เฮ้ย สีสวยขึ้นนะผมว่า ชูก้าเคน เขาบอกว่าต้องให้ถอนโคนมันถึงจะร่วงหมด โอเค เอาไป เอาเก็บไปปลูกที่บ้าน เฮ้ย แกเอ้ย บุญจะไม่ วัว อือหือ ไม่เจอแกะจะเจอวัว ขอบคุณพระเจ้า โอ้ ให้ตายเถอะซาร่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้จะทิ้ง โอเค ขึ้น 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 โอ้ย ผมปวดนิ้วก้อยอะ บอกว่าโคตรเจ็บนิ้วก้อยเลย ไม่เคยเจ็บอะไรนิ้วก้อยขนาดนี้มาก่อน ขึ้นไป โอเค ขอให้มีแกะอยู่ข้างบน ขอให้มีแกะอยู่ข้างบน มีปะวะ โอ้เย็ดแม่ โอ้ย นิ้วก้อยเป็นตะคริวเลยมั้งไอ้เหี้ย เดี๋ยวมาขุดถ่านแถวนี้ดีกว่าเว้ย แกะ นั่นไงแกะ แกะจ้า มาป้าป่ามา รู้ไหมกูตามหามึงตั้งนานรู้ไหมรู้ไหม อืม รู้ไหม ที่นอน อุ้ยขอโทษจ้ะมะ เย้ คลิปนี้ขอตั้งว่าแกะผู้สาบสูญ กลางคืนอีกแล้วไอเด็กเหี้ย เฮ้ยผมว่ากลางคืนแม่งเยอะนะเว้ย เมื่อวานเอ้ยวันนี้ดิเออ เมื่อวาน <laughs> ไมครับแม่งเหมือนชีวิตจริงเลยนะเว้ย เอาจริงๆนะไมครับมันเหมือนคนในยุคก่อนอะแบบว่าอ่าเราต้องหาของเองหมดเลยเช่นหาแกะอะไรพวกนี้เราต้องหาเองหมดเลย อุ้ยลาวาเว้ย โอเค ชูก้าเคน ขอบคุณพระเจ้า ฝนตกเหรอ หรือเปล่าวะ มันมืด น่ะ สับแบบ professional น้องแกะผู้สาบสูญ เฮ้ยทางกลับบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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  โอ้ย กูนี่ก็ขยันเดินตกน้ำนะ มาครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อน บังคับค่ายเดียวก็ยังได้เลยกระโดดให้ด้วย เดี๋ยวนี้ บังคับหมด เดี๋ยวสิครับ เอ้ยเอาจริงๆนะเว้ย ทางกลับบ้านอยู่ไหน อืม ไม่เอาแกะผู้สาบสูญแล้วกูเอาเด็กหลงป่าเนี่ยแหละไอ้เหี้ย ทางกลับบ้านอยู่ไหน What the fuck เอ้ยซีเรียสนะเว้ยทางกลับบ้าน ทางกลับบ้านหาไม่เจออู้เจอฟักทองเว้ย มันเรื่องก็โชคดี อืมการผจญภัยครั้งนี้ ถือว่าเป็นนับว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่ง เด็กหลงป่าของกู โอเค อีกสองต้น เอ้ย อีกสอง เครื่องทำไมมันมาแหลกตอนนี้ ทางกลับบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ย กูหลงป่านะเว้ย <laughs> แม่งบ้านตัวเองยังจำไม่ได้เลยอะ เอ้ยกูทิ้งของที่บ้านเยอะด้วย เอาจริง ไม่เป็นไร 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 part หน้าเจอบ้านเราแน่ ไม่แน่ก็ part นี้ อืม โอ้ย ไม่เจอ งั้นเดี๋ยวไปหานอกรอบก็แล้วกัน โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ โอเค goodbye see you again on tomorrow.